กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
จ้ะโอ้ยเนาะเป็นจั่งใดเนาะทางอันภูเขียว
ทางภูเวียงภูเวียงบ้านภูเขียว
โอ้ภูเวียงบ่โอ้ยขออภัยค่ะทางภูเวียงเนาะ หนาวเซาแล้วบ่ปู่ยังหนาวอยู่บ่
หนาวหนาวหนาวมันเศร้าแห้งหนาวคักมันเศร้านี่โอ้ยคือหนาวคักแต่บัดนี้เรื่องที่ว่ามันเศร้าแล้ว
บ่หนาว
มันหนาวเข้ามาอยู่แล้ว
หนาวก็ซุมื้อบ่หรือจั่งใดเย็นดึกๆซุ
อืมหนาวก็เสมอว่าประมาณสิบห้าองศานี่แหละคิดว่า
โอ้ย
สิบห้าองศาก็หนาวเหรอ
เนาะ แฮ่งตื่นทำวัตรแต่เช้าเนาะ
เออ อืม แห้งหนาวคักเด้ กดจ้องกองเหรอพระเจ้า
<laughs> กดจ้องกองดิ
มัน มีเสียกันเสียกักเสียยังนุ่งก็ดอกสภาพอะไรแต่มีเสียแขนยาวนุ่งอยู่นุ่งได้อยู่หนาวเด้
จ้ะ เนาะ
จำเป็นแบบอากาศมันหนาวก็ต้อง กันร่างกายเจ้าของไว้
ช่วง
ก็จะบ่นุ่งซะเลยก็
ตีสามตี
นอกตายเท่าแล้ว
ตีสามตีสี่ตีห้าแฮ่งหนาวคักเดะเนาะค่ะปู่เนาะช่วงนี้เนาะ
ง่ายก่อนที่แกล้งหนาวแล้ว
เย็นคัก อืม
คนโบราณดังไฟผิงลุกบึ้มแล้วผู้เฒ่า
เนาะ
สมัยมันไม่ค่อยมีคนดังไฟผิงหรอกว่าสมัยบ่คือสมัยโบราณ
เนาะ
สมัยโบราณพ่อแม่พากันดังไฟผิงจี้ไปก็จี้เจนผู้เฒ่า
อืม
คือมื้อนี่บ่ค่อยมีคือเก่าดอกคนบ่ค่อยผิงไฟคือเก่าซุมื้อนี่มีอยู่ห่างหน่อย เออ ทางบ้านหลวงปู่ว่าบ้านอื่นก็อาจจะมีกันล่ะผิงไฟ
แฮ่งอยู่ติดภูเนาะติดเขื่อนอีกบัดนี้
อืม
บ้านปู่
มันอยู่ติดภู พอพวกอยู่แพ้อยู่แล้วเก่งเจ้าบ่หนาวเด้อหายน้ำขึ้นมาเขาเจ้าบ่หนาวเด้อล่ะอยู่ แพ้แท้ๆ
บ่
อยู่น้ำแท้ๆเขาเจ้าบ่หนาวเด้อ
บ่
เออบ่บ่ไอ้อยู่น้ำแท้ๆบ่หนาวเด้ออยู่ในแพ้ มันเป็นอุ่นตัว
อืม
เป็นไอ้น้ำนี่ยังขึ้นเป็นลักษณะที่ล่ะอยู่พวกอยู่ยกสะดุ้งอยู่แพ้อยู่หยังก็ ถามผู้ใดก็ว่าบ่หนาวเด้อล่ะ ขึ้นมาฟังหนาวเขาเจ้าว่าซั่น
ป๊าดอันซุม
อยู่แพ้บ่น่ะ
ซุมเขาเจ้าหาปลาคือสิได้ดีเนาะปลาขายดีเดะช่วงนี้ปลามันปีใหม่เนาะปู่เนาะ
ผู้ใดก็ได้คือกันนั่นล่ะอันผู้มันก็แล้วแต่คนเนาะผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็ก็มีคือกัน เขาเจ้าบ่หาแต่ว่าเพียงปีใหม่เจ้าขึ้นมาบ้านมาฉลองมาหยังซี่ล่ะวะ
ช่วงนี้ก็เทศกาลปีใหม่งานบุญเนาะมื้อนี้วันที่สามสิบ
เออเขาเจ้า อืมมันบุญแล้วขึ้นมา เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาเจ้าก็ลงไปแพ้เก่าล่ะผู้อยู่แพ้เขาเจ้าอยู่กันล่ะ อยู่กับลูกกับเมียอยู่มันหลายนะแพ้อะไรยกสะดุ้งก็ได้
<laughs>
จะแพ้บ้านใดจะแพ้ผู้ใดเนี่ย แต่จักใส่ด่างจักใส่เบ็ดจักซิดเบ็ดจักมันยังแล้วอาชีพประมง คือแนวแล้ว
เนาะเคยขับรถเลียบ
มีรอยเทียน
เลียบฝั่งไปอยู่เดะปู่โจเคยขับรถเลียบฝั่งไปเที่ยวเล่นอยู่ทางพู้นอยู่
เออ
ป๊าดว่ากว้างใหญ่ขนาดเนาะเขื่อน
มันก็กว้างสุดใจ เอามา วนรับก็กว้างใหญ่เติบที่นี่แหละเนาะสุดสายตาพุ่นละเนาะ
ปาดปาด
ก็ซ้ำทะเลพุ่นละซ้ำทะเลก็ว่าได้กันผู้ว่างนึงก็ว่าทะเลน้อยก็ว่าได้ สุดสายตาพุ่นเช่นวนรัดก็ได้มันก็ มันก็บ่มันแคบเนาะ
เนาะ
มันก็เที่ยงสุดสายตาเฮาพุ่นละ
ค่ะ อันนี้
คันผู้
ว่าบัดนี้ก็เลยสิถามเมื่อวานนี่วันพระพระวันพระ
คันผู้
วันพระ อ่าแรมสิบสี่ค่ำ ตรงกับวันที่ เท่าใดเนาะเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันพระใหญ่เนาะค่ะก็เลยอยากถามว่าปู่ฝันละบ่วันพระหรือจั่งใดเนาะว่าซั่นน่ะ
เอ้าฝันว่า ไปเหยียบปิงกันเนาะ หางบ่ได้เหยียบกลางโตกลางตีนดอกแต่ไปเอา ปิงข้าวจักว่าจะใส่แต่ว่าจักอยู่ทั้งโคกน่ะจักมาจังได๋ปิง เอานิ้วนิ้วตีนน่ะเหยียบหานิ้ว ตัวบอกง่ายปิงก็ได้จักว่าจะใส่ จักพูดมันขึ้นมาอยู่โคกน่ะย่างไปเลยไปไปเหยียบมัน มันก็ตกใจเนาะตัวใหญ่แล้วก็ได้มันลิ้นนาวๆอยู่แต่ว่าปิงนั่นข้าวใหญ่แล้วก็ เอาหัวตีนหัวเอานิ้วตีนเหยียบหานิ้วเอาบ่แม่นกลางตีนเนี่ยเอานิ้วตีนนี่เหยียบไว้
อือฮึ
มันอยู่ใต้เห็นไหมใต้ง่ามตีนเฮากลางหม่อง ง่ามตีนเฮาเห็นไหม
อืม
ก็ตกใจเลยแล้วมันตัวใหญ่เนาะ ว้ายก็ฝันจังซี่ว่าสนุก ก็เลยก็ฝันบ่ยาวดอกฝันสั้นนั่นฝันนี่เหยียบปิงนั่น
จ้ะ
ดิ้นนาวๆอยู่ปิง ว้าย ปิงก็เป็นแปดนิ้วตีนหานิ้วก็หา แปดห้าห้าแปดต้นตัวปกติเท่านั้นแล้วมันติตีว่าจังไดล่ะ
ตีง่ายๆเลยเนาะเพราะฝันสั้นๆ
เออตีไปง่ายตีแต่ตามความคิดนั่นแหล้วผู้ใดตีไปตัวอื่นก็แล้วแต่แล้วอัน ของผู้ตีได้ทั้งนั้นแล้ว
อันนี้ฝันวันพระ
แปดห้าห้าแปดเท่านั้นแล้วเพราะว่ามัน มันนั่น เหยียบปิงเนาะ
จ้ะ
คันผู้ใดมักเลขสามตัวก็สองใส่ สองห้าแปดห้าแปดสองแปดสองห้าเป็นสั้นนะลักษณะสั้นนะ
แปดห้าหรือห้าแปดเนาะ
ผู้ใดมักเออ เออสองขอไปใส่คันผู้ใดมักมักเลขสามตัว
สามตัวก็เป็นสองแปดห้าเนาะค่ะ
แปดสองห้าสองห้าแปดห้าห้าสองแปดเป็นสิฮะอยู่นี่ละในสามตัวนี่ละ
แล้วก็สองแปดนำแน่เนาะค่ะ
เออขึ้นขึ้นว่า เออ เลขของผู้ว่าเป็นเลขล่างเลขบนกับบ่กับบ่กับบ่เลขรู้จักดอกมันอยู่ใต้ตีนนะ
แต่ตอนนั้นฝันว่าปิงกัดสามตัว
อืมนั่นบ่ออกมันออกก่อนรุ่นจ้ะ
มันมาออกงวดงวดหลังก็คือสามแปด ข้างล่างตรงๆเลยเนาะปู่
อืม นี่ตัวเดียวอันนี้มันอันนี้ อันนี้มันปิงตัวเดียว
ปลิงหนึ่งตัว
ปิงข้าวเงี้ย ปิงตัวเดียว ปิงข้าวเงี้ยบ้านเขานี่แหละดึงน้ำหนองนี่แหละบ้านของกูก็มีอยู่แล้วเอาเช่น มันก็สิ
โอ้ปิงตรงใหญ่เป็นตาย้านนี่เนาะปู่เนาะ
มันตัวใหญ่เด้มันตัวรุ่นบักใหญ่มันก็ตุ้นกัดควายกินอิ่ม ท้องแดงกันเขียวย่องๆไปเลยปิงข้าวใหญ่
กัดตัวเดียว
ผู้ย่านก็ย่านนี่นะวะผู้ย่านก็ย่านนี่เลยย่านปิง
งวด
ส่วนมากคนย่านน่ะหลายคนคนบ่ย่านก็มีกันล่ะคนย่านก็หลายคนบ่ย่าน มันน่ะขี้กระเดียมมันตัวใหญ่โพด
มื้อมื้อสุด
อ้าวมันสิ
มื้อสุดท้ายที่ปู่ฝันที่รอบที่ผ่านมา ปู่ก็ฝันว่าเกี่ยวหยังฮื้อปู่ฮื้อที่ว่ามีแปดอะแปดมันขึ้นไปอยู่หลักร้อยเห็นไหม
เมื่อว่ามีแปด
งวดงวดที่แล้วอะเนาะ
มันที่แปดแต่คักเลยคนมันมีแปดด้วย อันนี้มันก็จะมี มันก็จะมี พอแปดกับห้านี่ละไปสองตัวนี่ละไปคันผู้ใดมักวิ่งบางอย่างว่าทางบนน่ะ หลวงปู่ว่า
เนาะ
มันต้องมีแปดเพราะแปดกับห้าสองตัว กับสองสามตัวอ๋อสามตัวเนี่ยมีอยู่ในสะ เลขข้างบนวันนี้มันจะมีสามตัวนี่ แปดกับห้ากับสองเนาะ
ก็อยู่
หลวงปู่ว่าเล่นรวมใส่กันเล่นนะ เล่นรวมใส่กันเลย
ปู่
ระหว่างแปดกับห้า
ปู่เดี๋ยวเด้ออันนั้นย้อนกลับไปฝันที่สองของปู่นี่อั่น ฝันว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะตายจริงๆแล้วอายุเพิ่นบ่ได้สี่สิบเจ็ดแม่นบ่ค่ะปู่
ผู้ชายผู้ชายบนผู้หญิง
อ๋อผู้ผู้ชายเนาะผู้ชายฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตนะฝันที่สองนี่แม่ค่ะปู่ นี่ขอขออนุญาตแก้ไหม
นั่นละอายุมันสี่สิบสอง อายุมันสี่สิบสองไม่ได้สี่สิบเจ็ดมันว่าผิด
โอ้เอา
อันว่าได้ถามเขา
ขออนุญาตแก้เด้อ เอฟ ซี เด้อ เพราะว่านี่อายุเพิ่นบ่แม่นสี่สิบเจ็ด
อายุมันสี่สิบสอง
ไปถามเบิ่งแล้วมันอายุสี่สิบสองปีเนาะปู่เนาะ
อืม
เพิ่นบ่ได้สี่สิบเจ็ดว่าซั่น ขออนุญาตแก้ข่าวอันนี้เนาะค่ะ
สี่สิบสองบ้านเลขที่มันนั่นบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด
บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดเกิดพ.ศ.
มันว่ามันตาย
สองห้าสองห้าเด้อ ขออนุญาตแก้ตรงนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่า คันฝันว่าคนตายนี่แม่นแท้ๆเดะ แต่แต่ที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่เนาะ
สี่สิบสองปี
บ้านเลขที่ ของเพิ่นก็คือบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดติค่ะปู่
อืมบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ด
บ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดเอาเขียนไว้ตรงนี้เนาะป้านบ่มีทับอย่างสองเจ็ดล้วนๆนั่น
บ่บ่มีหรอกที่หยังดอก นั่นนอกมันบ่มีทับมีเทิบดอกว่านอก
เนี่ย เดี๋ยวให้อันเมจิกแห้งก่อน ขอแก้ข่าวเนาะค่ะขอแก้ข่าวว่าอ่า ที่ปู่ฝันว่าผู้ชายคนเนี้ยเสียชีวิตทั้งๆจริงๆแล้วนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
เออมันตายดอกมันหากินอยู่บ้านมันนั่นแหละมันบ่ตายบ่เตยอย่างดอก
อ่า ค่ะอายุสี่สิบสองปีนะคะอายุสี่สิบสองปี ปู่เลยบัดนี้เปลี่ยนสามตัวก็เป็นศูนย์สี่สองแม่นบ่ค่ะปู่
อืม อืมบ่อยากให้เลขสามตัวหลวงปู่เห็นสองสี่นั่นละอันมันเป็นเลขดังเนาะเลขสองสี่ก็ได้ผู้ใดก็ว่าถ้าสองสี่มันสิแม่นบ่ ฝันไปได้จังซั่น รุ่นมาพี่ ฝันว่าปิงน่ะมันคือก็บ่ได้หลวงปู่ว่าเนี่ย แปดห้าห้าแปดก็คืออยู่
บ่เฮาก็มาเว้าให้เพิ่นฟังหั้นนะเพราะว่า อ่าจำอายุเพิ่นผิดเนาะ
อืม สี่สองปี
จ้ะ
อายุมัน ก็ลูกหลานนี่ละ
อ่า
สี่สองปี
จ้ะอายุสี่สิบสองปี คันแม่นสามตัวก็สิศูนย์สี่สองล่ะเพราะว่าปู่ให้ศูนย์สี่เจ็ดนะสามตัวอันนี้ย้อนหลังไป
เออ อืม
พศที่เพิ่นเกิดก็คือสองห้าสองห้าเนาะค่ะ สองห้าสองห้า
นั่นล่ะ สี่
บ้านเลขที่ที่เพิ่นเสียชีวิตที่เมื่อนอนอยู่ทั้งบ้านก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ เนาะ
ยี่สิบเจ็ด เลขที่เป็นยี่สิบเจ็ด
นี่ บ้านแห่งบัดนี้เลขอ่า เอียงก่อเลขตั้งหลักของปู่เอ้านี่เด้สี่สองก็มีนี่ตรงกันกับฝันคนเสียชีวิตไหม
อืมคือน่ะเลขตั้งหลักมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองห้าเลขที่ตัวหลวงปู่ให้ไว้แต่โดนเลยล่ะตั้งแต่ต่องวดพุ่นละเลขเฮ็ดไว้
มีสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่สองห้าสองเนาะค่ะปู่เนาะ
มีที่ตัว สี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่สองห้าสอง
เลขฝันฝันแรกนี่ ตัดไม้กลายเป็นวัวซั่นนี่ ทวนเพิ่นแหน่หาเพิ่นลืมเนาะเอ้าสองห้าก็มีตัวนี้ ตัดไม้ไปตัดไม้ไผ่เป็นกอนี่ล่ะตัดลงมาแล้วกลายเป็นวัวสองตัว แล้วก็เอาเชือกผูกจูง หนึ่งเส้นผู้ชาย
อืม
ดึงห้าคน
บ่อยากให้เขาเจ้าหลายตัวเลขมันออกตัวเดียวนั่นหรอก เดี๋ยวเขาเจ้าสิฟังสิสับสน
เอามันก็มันก็โดมันก็ซ้นกันนี่ล่ะค่ะปู่นี่มันซ้นกัน
อ่า เออมันค่อนกันยุ่นลาแต่ว่าเขาก็บ่อยากให้คนหลายตัว อาจจะแม่นบ่แม่นออกไปก็ได้จะถือบ่ถือก็เพิ่นรับประกันดอกพวกเขาครับ
ฟัน ฟันเนาะ
มันก็จริงๆ เออแต่พอความฝันเนาะมันบ่แม่นเลขคำนวณ เลขคำนวณก็เจ้าก็คำนวณคือกันแหละเขาคำนวณก็ได้ ก็ถือบ้างบ่ถือบ้างก็ธรรมดา ของธรรมดา
เนาะ
เลขคำนวณเออเลขฝันคือกันแหละฝันคือกันนั่นแหละ ฝันแม่นมั่งฝันแม่นฝันบ่แม่นมั่งก็มีก็ธรรมดา จังหวะมันถือก็ถือคือเก่าล่ะจังหวะบ่ถือก็ ฝันคือคือเขาบ่ถือคือเก่าตั้งแต่บาท ตั้งแต่บาทพอถือ เออ ห้ามปีใหม่ห้ามโชคลาภห้ามมัน จังซี่จังนั้นจะดอก
เนาะ
เออมันก็บ่แน่นอน เออผู้ใดนี่ก็พิจารณาเอา พิจารณาที่ผู้ฝันจังหวะสองนี่แหละ จังหวะหนึ่งกับพิจารณา เลขก็ออกตัวเดียวหรอบนตัวเดียวล่างตัวเดียวเท่าไหร่เลขก็ได้ไม่ได้ออก หลายตัวหรอก
อันนี้ก็คือวันพระ อันนี้คือปู่ฝันวันพระล่าสุดเนาะค่ะนี่ แปดห้าปิงเหยียบปิงอยู่ ปิงก็แปด
แปดห้าตัวเดียวกันเป็น
อืม นิ้วเท้าก็ห้านิ้ว
แปดห้าห้าแปดตัวเดียว
จ้ะ
แปดห้าห้าแปดตัวเดียวอย่างกันรถ
เน้นให้เนาะค่ะ สามตัวมีสองแปดห้า
เออบ่ต้องบ่ต้องไป บ่ต้องเอาอันขันบ่ได้มากสามตัวเขาสองไทย
จ้ะ
สองแปดห้าห้าสองแปดแปดสองห้าจังซี่นะ
จ้ะ
ผู้ใดมักสามตัวเออมัก สามตัวบน ลองลองลองเบิ่งตัวสิบบาทยี่สิบบาทกัน ซื้อลอตเตอรี่ก็อ่าไม่หาได้ก็ลองเบิ่ง
เป็นแนวทางเนาะค่ะปู่เนาะ
แต่มันบ่มีหรอกบ้านมันบ่มีหรอกบ้านอันทั้งบ้านหลวงปู่แปดห้าห้าแปดบ่มีเขาเจ้าคนซื้อเบิดแล้ว
เอา <laughs> ลอตเตอรี่หมดแล้วมาซั่นเถาะ
เบิดแล้ว เพราะว่าบ่มีหรอกเขาเจ้าซื้อเบิดแล้วเจ้า เขาเจ้ามาใส่แน่หรอวะ ข่อยคู่นึงเจ้าคู่นึงข่อยใบนึงมันก็หลายเนาะ
จ้ะ
บ้านมันก็เบิด มันก็ใกล้เลยสิออกแล้วก็เบิดงานปีใหม่คนไม่ต้องเตรียมแต่มีเงินแน่ลูกหลานก็ซื้อไปเสี่ยงดวงไป ก็เบิด ก็เช่นได้ละนั่นแหละฝันสั้นละพิจารณาเบิ่งเอาโดดพุทธญาติโยมผู้ใดก็ต้องพิจารณาเบิ่งเอา
เป็นแนวทางความฝัน
มาเขาก็ แนวทางก็เป็นแนวทางให้ไป ผู้ใดมักก็ พิจารณาเบิ่งเอา เออ
นี่อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะปู่
อ้าวให้ถือได้ให้ร่ำให้รวยเดินทางไปใส่ปลอดภัยญาติโยมทุกคนนั่นล่ะปีใหม่ก็จะขันเมาก็จะขับรถ ทางที่ปลอดภัยที่สุดคืออยู่บ้านเจ้าของ
อืม
ไม่จำเป็นไปเฮาจะเดินทาง
อืม
เออให้ถูกเลขให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงหมดทุกคนนั่นแหละเจริญเจริญเด้อแต่โยมทุกผู้ทุกคนนะลูกหลาน ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเด้อ
สาธุค่ะปู่กราบขอบพระคุณกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
จ้ะ กะแนวทางของปู่ขอนแก่นเนาะค่ะเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เป็นความฝันเนาะค่ะฝันล้วนๆของปู่เนาะ ฝันช็อตแรกฝันช็อตที่สองแล้วก็ฝันที่สามเนาะค่ะ ก็ตามนี้เนาะ เอฟ ซี ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีหมานในถึงรางวัลที่หนึ่งหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ให้เป็นโชคเป็นลาภใหญ่ ต้อนรับปีใหม่ มีเงินทำบุญเงินจับจ่ายใช้สอยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ